คือเพื่อนๆอาจจะบอกว่าไม่สำคัญแต่จริงๆสำคัญมาก warranty นี่คือเพราะว่าซุปเปอร์คาร์เนี่ย คือบางยี่ห้อเนี่ยเอาบางยี่ห้อเนี่ยยังต้องเอาช่างมาจากสิงคโปร์อยู่เลย
ใช่
เป็น week นะไม่พี่เพิ่งมารู้ตอนหลังตอนที่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่อยากบอกว่ายี่ห้อไหนนะก็คล้ายๆลัมโบเนี่ยแหละแต่ไม่ใช่ลัมโบ
อืมอืม
เอ้ยเหมือนพูด คือเมื่อก่อนเนี่ยคือตอนซื้อเนี่ยตอนตัวแทนเก่าอะช่างมาจากสิงคโปร์
อืม
คือต้องรอช่างแม่งไปพักร้อน <laughs> รถจอดโอ้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่
เออซึ่งซึ่งมันต้องบอกก่อนว่าอันนั้นคืออดีตนะในปัจจุบันเนี่ย Lamborghini ก็กิกกี้ก็คืออยู่ที่เนี่ย
เขาดีละ
เออเข้าที่หมดทางคือ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนซุปเปอร์คาร์ไม่ชัดเจน
เดี๋ยวนี้ชัด
เดี๋ยวนี้ชัดใครเป็นตัวแทน
ชัดมากกว่ารถปกติอีกในในส่วนของผมนะผมคิดว่า ถ้าเราจะใช้รถพวกนี้นะก็คือว่าอันดับแรกเรา
อืม
เรามีเรามีความรักความชอบและถ้าถึงเวลาที่เราพร้อมเนี่ย
อืม
ผมว่า เราซื้อความสบายใจให้แม่งไปหมดทุกอย่างเลยเว้ยพี่
นี่คือ passion ป่ะล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนถูกไหม
passion ล้วนๆแต่แต่ในความ passion เนี่ยมันมันนิดหนึ่งว่า อย่าทำให้ passion ของตัวเองเนี่ยแม่งสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง Okay.
ให้คนอื่นคนตัวเองด้วยคนอื่นด้วยอืม
ให้ตัวเองให้ตัวเองก่อนเลยพี่ไอไอคนอื่นก็ก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่เดือดร้อนให้ตัวเองอ่ะคือคือบางทีถ้าพอมันผิดผิดถูกถูกเนี่ย
อืม อืม มันโดนเยอะมันโดนเยอะ
มีปัญหา เออมันมันมีปัญหาแล้วก็ไม่สบายใจผมซื้อรถ
คือซุปเปอร์คาร์นี่เยอะมาก
dealer ตลอดพี่
พี่เคยซื้อรถคันหนึ่งซื้อกับเพื่อนกันที่เป็นเต็นท์เนี่ย ผ่อนไฟแนนซ์แล้วด้วยนะ
อือหือ
แล้วก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเถอะ บอกว่ารถบอกว่ารถมีปัญหา ต้องยกกลับ
อืม
นี่พี่โดนอย่างนี้นะคือต้องมานั่งเคลียร์กว่าจะ
นี่ขนาดพวกเราแบบคนในวงการนะ
ขนาด คนในวงการแบบเออแล้วจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วด้วยแล้วไฟแนนซ์แม่งก็ระดับประเทศระดับโลกเลย
เออคนในวงการนะ อ่าอ่าอ่า
แม่งยกรถกลับบอกว่าเคลียร์กันไม่จบเรื่องเอกสาร
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่คือต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นไปได้ตัวแทน
เป็นไปได้ชัวร์สุด
ชัวร์สุด แล้วก็เป็นตัวแทนที่มันเป็นเป็น sole distributor ยิ่งดีเข้าไปใหญ่คือแบบคือไม่ได้บอกว่าเกไม่ดีนะแต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่
ครับ
แนะนำแบบนั้นคือชัวร์กว่าเพราะการดูแลรักษาเนี่ยคือเขาเขาซีเรียสอ่ะไปต่อ
ครับ ครับ
การบริหารโรงเรียน โอเคก็ดับอยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งคุณแม่เปิดมหาลัยตั้งแต่ตอนนี้คือต้องตกใจที่เข้ามาหลงมหาลัยใหญ่เกินคือหลงจริงๆเข้ามาที่เฮ้ยมหาลัยมีแบงก์มี
ครับ ครับครับ
Amazon มีทุกอย่างที่ คือนี่เหมือนที่อเมริกา
มันเป็นเหมือนเหมือนโลกใบจิ๋วให้กับน้องๆเขา
เออพี่เห็นมี
อ่า
ร้านทำผม มีทุกอย่างที่ที่อยู่ในเนี้ย
คือเอาจริงพี่ผมผมว่านะบางทีเนี่ยเราอย่าไปแอป
อืม
เราอย่าไปแอปว่าเอ้ยเออ
ดูไม่ดี
เออมีร้านนะผมดูไม่ดีหรืออะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเราทำให้ครบวงจรให้กับน้องๆเขาไปเลยน้องเขาเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถเขาตัดสินใจได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดถูกครับ
ให้เขาเลือกเองให้เขาเลือกเอง อืม
ถูกครับแต่บางทีถ้าเอารุ่นผมนะ พอไม่มีเราก็ต้องออกไปไกลใช่ไหมเออนัดก็รวมรถเพื่อนกันไป
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
พอออกไปปุ๊บอ้าว ไม่ทันซะแล้ว
อืม
รถติดซะแล้วก็จบไปไม่ได้มาเรียน
ก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้คือจบเบ็ดเสร็จหอก็มี
แต่ถ้าเรามีใช่แต่ถ้าเรามีอยู่นี้เนี่ยอย่างน้องเขาก็มานั่ง
อืม
คาเฟ่กันพอเสร็จถึงเวลาเรียนน้องเขาไปเรียนก็แค่นั้นเรามีความมุ่งมั่นกันว่าเราจะจัดการศึกษายุคใหม่ให้ตอบโจทย์สังคมให้ตอบโจทย์ผู้เรียน
เฮ้ยอันนี้พี่ พี่ข้องใจ
ครับ
พี่ชอบมากินข้าวหน้ามอเรา
ครับ
ฝั่งตรงข้ามนะจะมีร้านอาหารนะ
มี นักศึกษานักศึกษากินเยอะ
เออแล้วพี่ไปเจอนักศึกษาจีนเยอะมาก
ครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมคนจีนถึงมาเรียนที่เมืองไทยที่มหาลัยคุณเนี่ยเยอะที่สุดพี่เห็นแบบเฮ้ยแม่งทั้งโต๊ะเนี่ยมีคนไทยนั่งจ่องอยู่ดีไม่ดีต้องเป็นล่ามให้ด้วยเพราะคนจีน
เขาฮิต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 เพราะว่าเอ่อที่มาเนี่ย
เรียนเยอะมากเออเออ
ที่เยอะๆเนี่ยเป็นอาจารย์ของมอรัฐที่นู่นเขาได้ทุนหรือเขามา upskill เนี่ยก็มาเรียนเยอะแล้วทีนี้ว่าถ้าถามว่าเอ้ยทำไมเลือกที่นี่
อืม อืม เออ
นะครับเอ่อโอเคเรื่องวิชาการเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่า
อ่าอ่า
เรื่องที่ไม่ซับซ้อนเลยนะคือหนึ่งเขามาได้ทั้งลูกทั้งเมีย
อ๋อ
พอเรามีสาธิต ลูกเขาก็มาเรียนสาธิต
มา อ่ะจริงๆเลยไปนิดหนึ่งมีสาธิตเพิ่งเปิดเออไม่นานเออ
ภรรยา ภรรยาเขาก็มาเลือกเรียนคณะของเขาสามีเขาก็เรียนคณะของเขาแล้วก็มีหอพักเขาก็อยู่กันเป็น Family
นี่นี่นี่กินทั้งบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยให้ให้มาเรียนทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ครอบครัว ครอบครัว พี่ไม่อย่างนั้นเขาเขาไม่รู้จะทำยังไงว่าพอมาปุ๊บคราวนี้ทำไงต้องลงทุนเช่าบ้านเหรอต้องลงทุนซื้อรถใหม่เหรอ
เฮ้ยแต่เหมือนไชน่าทาวน์เลยนะเซเว่นฝั่งตรงข้ามก็ อืม
เด็กไทยอ่ะเยอะกว่า
เยอะกว่าไหม
แต่ว่าอย่างนี้ครับพี่น้องๆเขาเนี่ยเออน้องครับ
หันหน้านิดนึงอ่ะฮะ
น้องน้องมาเรียนกี่โมงครับ
มาเรียนแปดโมงครึ่ง
ใช่ใช่ แล้วกลับกี่โมง
กลับสี่โมงเย็น
เลิกปุ๊บกลับเลย
ใช่
เนี่ยแหละครับพี่คือคือน้องเข้ามาปุ๊บเขาเข้าเรียนเลย
อ่ะฮะ
พอเลิกปุ๊บเขากลับเลยเพราะเขามีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วว่าเขาจะไปไหนต่อ
โอเค
แต่ว่าน้องๆนักศึกษาจีนเขากินอยู่ที่นี่พักที่นี่ไง
เขาก็เลยใช้ชีวิตที่นี่
เขาก็เลยใช้ชีวิตที่นี่ก็เลยดูเยอะอย่างเงี้ยครับพี่
ไลฟ์สไตล์ ว่าแต่แต่จริงๆก็เยอะจริงๆนะ
แต่จริงๆน้องๆเด็กไทยเยอะกว่า
มีมีประเทศไหนบ้างครับที่เข้ามาเรียนที่นี่
เป็นนักศึกษาจีนนักศึกษาจีนสักผมว่าน่าจะสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีมีประเทศอื่นประเทศเพื่อนบ้านมาบ้างอะไรบ้างผสมกันครับ
นิดหน่อย ทำไม อันนี้คือเป็นเหตุผลนะเด็กรุ่นใหม่พอมาบริหารมหาลัยแล้วมันถึงเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เพราะต้องบอกก่อนว่าในฝั่งธนเนี่ยเราก็เราบอกว่ามีหลายมหาลัยแต่ของคุณเนี่ยมาแรงที่สุด
อาจจะเราชัดมั้งฮะ จริงๆเนี่ย ถ้ามหาลัยเนี่ยหลักเลยเนี่ยคือคือเป็นคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นอธิการ
อ่าฮะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะบริหารวิทยาลัยอีกสองที่ภาษาชาวบ้านเลยคือเป็นโรงเรียนช่างที่หนึ่งเป็นโรงเรียนพาณิชย์ที่หนึ่ง
อืมอืม อือหือ
อ่าชัดเหมือนกันเราเรา concept เดียวกันเราก็ยืนในเรื่องของวิชาชีพ
อืม
อย่างที่มหาลัยเนี่ยเขาก็เน้นวิทยาศาสตร์สุขภาพ
อ่าฮะ
เราไม่ต้องคิดซับซ้อนนะเราทำการศึกษาเนี่ยให้ตอบโจทย์กับสังคม ใช่ไหมพี่มีพี่เคยเห็นหมอตกงานไหม
อืมไม่มี
เห็นพยาบาลตกงานไหม
ไม่มี
เห็นวิศวะเห็นน้องๆที่จบวิชาชีพ
ตะกี้เห็นพยาบาลโคตรน่ารักเลยไม่อาจจะไม่ได้ทำพยาบาลอาจจะได้เป็นดาราหรือเป็นนางเอกแต่แต่
พี่นี่น้องเขาพยาบาลเหมือนกัน
ในนี่ใครใครเป็นพยาบาลนะตะกี้
นี่พยาบาล
ตะกี้ที่เรียนเออเนี่ยคือ
นี่พยาบาลทั้งคู่ใช่ไหมครับ
คือเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำงานพยาบาลแหละพี่ว่าเดี๋ยวก็เข้าวงการ
นี่ ถ้า ถ้าถ้าพี่เขาตกใจเป็นลมไปอะไรไปนะน้องก็ช่วยพี่เขาด้วยนะฮะ
ผายปอด
ฮะ
ผายปอดไม่ได้นะ
เขาใช้วิธีไหนเดี๋ยวนี้ใช้วิธีไหน
ซี พี อาร์ ไหมคะ
ซี พีอาร์
โอ้โห
ทำไงนะทำมือไงนะ
เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่กดแบบในหนังนะถูกไหมต้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วต้องแบบใช้แรงแบบทั้งตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ดับดับพี่อ่ะยิ่งคิดไม่ซื่ออยู่เนาะอย่าอย่าอย่าพาเข้าหกเข้าเหว พี่ถามนิดนึงไปทำอะไรบ้างในในสภาเอาสั้นๆเลยหน้าที่เรา
ไม่ชินเหมือนกัน คือ คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีเราก็มีอุดมการณ์ของเราเหมือนกัน
อืมอืม
แล้วเมื่อมีอุดมการณ์เนี่ย รุ่นผมนะพี่ ส่วนใหญ่นะคนก็หลายคนก็ก็ชอบการเมืองหลายคนก็มีอุดมการณ์ใช่ไหมฮะแต่ว่าเออ
อืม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 
กล้าเสี่ยงที่จะเข้าไปทำหรือเปล่า
อืม
เออพอเข้าไปทำเนี่ยมันก็ต้องรับสภาพนะ
ใช่
อ่าใช่ไหมพี่
feedback มันกลับมาเร็วด้วย
คุณก็ต้องเหนื่อยมากขึ้น คุณก็ต้องทุ่มเททั้งเอ่อทั้งเวลาทั้งทรัพยากรทั้งอะไรทุกอย่างของคุณเหมือนกัน
ต้องระวังตัวด้วยใช่ไหม ในภาพในภาพที่ออกไป
อย่างที่ผมบอกนะ อย่างที่ผมบอกนะผมไม่สะดวกเป็นคนสร้างภาพอะพี่ผมไปเนี่ยผมไม่ได้อยากเล่นการเมืองแต่ผมอยากทำงาน
ดับสี่สิบเท่าไหร่ตอนนี้
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองรุ่นรุ่นเดียวกันนะจริงๆเรียกเขาเรียก
เอ อถูกถูกถูกผมผมก็เลยเน้นว่าเอ้ยผมผมมีอุดมการณ์แล้วผมอยากทำงานเป็นหลัก
อยากชัดอยากชัดเจนนะ
อ่าผมก็เลยเข้าเข้าไปเริ่มเริ่มแรกเนี่ยเออก็มีโอกาสที่เอ่อผู้ใหญ่ท่านเห็นความสามารถเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแรงงาน
อืมฮึ
แล้วก็ขยับมาเป็นเอ่อเลขากระทรวงอว
อืม
มาเป็นโฆษกกระทรวงอวแล้วก็สมัยนี้ก็มาเป็นมาเป็นผู้แทนราษฎรครับ
ถ้าประชาชนในเขตเนี้ยเขาเดือดร้อน ดวงฤทธิ์ยินดีตอบโจทย์ไหม
ส่วนใหญ่ชุมชนพี่ๆในเครือข่ายเรารู้จักกันอยู่แล้วแล้วเราเราทำงานกันร่วมมาตั้งแต่ผมเป็นรองอธิการที่นี่
อืม
แล้วก็เอ่อณปัจจุบันน่ะ พี่เขาก็ยังเรียกอาจารย์ดาฟหรือรองดาฟอยู่เหมือนเดิม เราเราทำงานร่วมกัน
เหมือนเดิม แต่ที่สภานี่รุ่นพี่รุ่นน้องเราเยอะมากนะที่โด่งดังระดับประเทศพี่วัน
<laughs>
วันอยู่บำรุงใจถึงพึ่งได้น้องชายคนหนึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่นเอ่อเป็นรุ่นน้องที่สำคัญเหมือนกัน
พี่วานก็ทำงานเก่งครับ แล้วก็ย้อนมาอย่างที่พี่บอกผมว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมว่าทำให้น้องๆเขามีความสุขและมาเรียนที่นี่นะคือเรามี concept ว่าเราเป็นครอบครัวกรุงเทพธนบุรี
คุณสร้างเขาเรียกอะไร royalty ขึ้นที่นี่ด้วย คุณสร้างความเป็นความเป็น
ก็ก็จากจากนโยบายของของคุณแม่ที่เป็นอธิการนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นผมเป็นรองอธิการที่นี่ผมผมก็ทำเต็มที่ใช่ไหมหนึ่งมุ่งมั่นทำงานด้วยสองเอาใจแม่ด้วยเผื่อจะได้รถงอกใหม่สักคันสองคันอะไรเงี้ยอะไรป่ะ
เฮ้ย ห้ามตัดนะอันนี้ชัดเจนบอกว่า
เอ อ
คือจริงๆ
ถูกไหม
คุณดาฟรองดาฟหรือน้องดาฟเนี่ย แม่
นะพี่ <laughs> ก็แต่แต่ผมทำงานไงผมผมเป็นคนมีผลงานแต่แต่แต่ผมอยู่เป็นแบบ
เออเข้าใจเข้าใจเออแลกกันแลกกัน
Family จริงๆนะอ่ะไม่เชื่อ test ได้น้องครับ มี ไอ จี พี่รับไหม
มีค่ะ
เอออ่า
มีไอจีพี่ดับด้วย
มีมี ไอ จี เรามีไอ
อืม
จี กันไหม น้องอาจจะยังไม่มีมีไหม ไอ จี พี่
เหมือนเห็นนะคะแต่แบบ
เหมือนเห็นแวบๆใช่ไหม
เหมือนเห็นแต่ไม่พออ๋อ
ตอนนี้มีครอบครัวแล้วนี่สกัดดาวรุ่งเลย
นะครับ
<laughs> มีครอบครัวแล้ว
ขอบคุณครับผมผมเราพอกันแค่นี้ฮะ
คุณคุณคุณนั่งมีครอบครัวแล้วอ่ะพูดตรงๆมีลูกมีลูกเพราะเห็นพี่เห็นก็ลงไอจีลูก
อ่ะผมมีลูกมีลูก มีลูกครับพี่แต่ เอ้นี่มันรายการมอเตอร์สปอร์ตไม่ใช่เหรอพี่
เออ คือ คือจริงๆเราเราต้องคุยก่อนว่าคือถ้าเธอจะเลยไปจากชั้นเนี่ยเพราะจริงที่บอกว่าพี่นั่งคุยเรียบร้อยแล้ว
ไม่พี่เขามีเหมือนกันพี่เขามีหลานแล้ว
<laughs> นะครับ
พี่เขามีหลานหลานสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเจ็ด
ดับดับขอโทษนะพี่พี่ไม่อยากเรียกแขกรับเชิญว่ามึงมึงพอก่อน <laughs> มึงจะทำให้พี่เสียภาพเดี๋ยวขอไปนั่งรถคันนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่แต่ในวนในมอก็พอคือเอออยากจะดูว่า
บนบนในมอก็ได้ครับพี่ครับ
feel มันเป็นยังไงบ้างแล้วรถตอนนี้มือหนึ่งตอนนี้ปาเข้าไปเท่าไหร่ละ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
บวกบวก
คือคำว่าบวกบวกคือดีไม่ดีมีตังค์ซื้อไม่ได้
ครับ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 
ใช่ไหม ไม่มีคนมาขอต่อหรอคันนี้ไม่มีคน
มีมีเหมือนกันเขาบอกว่าตามใบเสร็จแล้วบวกให้เท่าไหร่อ่า
มีใช่ไหม เพราะคือก็ต้องขอบคุณน้องชายคนหนึ่งที่ดังๆเลยคิมคิมพูดคิมคิมเป็นคนที่แบบทำให้ซูเปอร์คาร์นี่แบบโอ้โหเป็นการลงทุน สร้าง profit ได้เป็น
แบบนาฬิกาแบบนาฬิกาคนมาคิดว่าเอ้ยเหมือนนาฬิกานะอะไรนะอะไรเงี้ยครับ
เออนาฬิกา เออเมื่อก่อนเนี่ยคนจะคิดว่าซูเปอร์คาร์เนี่ยซื้อแล้วขาดทุน
ใช่
ใช่ไหมแต่ก็จริงๆตั้งแต่ตอนนั้นก็ไอ้สามสี่แปด
ครับ
ที บี สามห้าห้าพวกนี้ก็ขาดทุนขาดทุน
คือคือพูดง่ายๆต้องไปถึงต้องทำถึงอะพี่
ใช่เพราะว่ารถพวกนี้
ถ้าถ้ายังไม่ถึงตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่นะ
แต่อย่างพวกนี้คือ warranty ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ไปได้เก็บได้ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ก็อย่างที่บอกห้าสิบบวกบวกแต่อาจจะบวกเยอะหน่อยเพราะอะไรเขาก็ต้องไปหาต่อไปคงไม่ใช่คงไม่ใช่เฟอร์แล้วมั้งพี่ว่า
บวก ก็ผมผมรักนะผมชอบยังชอบอยู่ชอบอยู่ครับพี่ชอบอยู่
เหรอ ไม่ไม่ไม่เอาที่ใน
ไปทางเนี้ย
เร็วที่สุดในโลกเลยละไอ้พวกบู
เอาไปทางเนี้ยฮะ
บูกตี้บูกเตอร์
ไม่ได้ขับรถเร็วไงอ่า
อื ม แล้วเน้นนะต้องเปิดประทุนใช่ไหม
ชอบชอบครับพี่ชอบ
อืม รอ
ชอบเปิดประทุนชอบสไปเดอร์จริงนะแต่เวลาขับไม่กล้าเปิดอาย
อืม
เขินมันจะเขินเขิน
เป็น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 เหมือนกันตอนลง
เขินเขิน
ไอ้คันเก่าพี่จำได้ไหมที่จอดไอ้คันไอ้คันสีฟ้าที่เปิดประทุนน่ะคือเพราะอะไรไม่กล้า
ครับครับครับ ครับ เออเขิน
อาย
เดี๋ยวพี่บางทีนะเราก็นิดนึงกลัวคนว่าแม่งจะหาว่าเราแบบไอ้นี่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เวลาไปส่งลูกที่สามลูกบอกให้เปิดประทุน
เด็กชอบลูกผมชอบเหมือนกัน
เด็กชอบเออแต่พ่อเนี่ยหน้าช้ามากขับหน้าตึงเลย
ลูกผมชอบเหมือนกัน เออมันมันเหมือนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบเออ
อวดรวยอวดเวอร์
อวดเก๊กก็เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆบอกเลยนะฮะว่ามันเป็นแค่ passion ล้วนๆเพราะว่ามันเปิดได้แค่ตอนกลางคืนตอนกลางวันมันประเทศไทยนี่มันแบบโคตรร้อนแต่ถ้าคุณลงทุนซื้อสไปเดอร์ยังไงราคาก็ดีอันนี้สำหรับซุปเปอร์คาร์ดีกว่าชาวบ้านเขามหาศาล
ครับ ครับครับครับ มันมันเป็นรถที่ที่มีเสน่ห์ด้วยดีครับ
ขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนอย่าลืมเดี๋ยว
น้องขอบคุณนะครับ
อย่าลืม add ไอ จี พี่นะครับของคือของพี่นี่เอาเบอร์โทรเอาไลน์ไปด้วยเอาของ Facebook เอาทุกอย่างไปนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ดูแลให้เหมือนรองดับดูแล
เผื่อจะเป็นพิธีกรรายการไงอ่า
อืม ไม่ไหวท่าทางแพง จ้างแพงแน่เด็กๆแล้วอีกนิดนึงก่อนไปที่นี่มีนักกีฬาทีมชาติด้วย
มีครับ
ตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
ตอน ตอนนี้มีนักกีฬาทีมชาติอยู่นิดหน่อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคน ที่เป็นทีมชาติในปัจจุบัน
อะไรบ้าง
ถ้าเช่นก็พวกน้องๆที่เป็นแชมป์โลกนะอย่างรุ่นพี่ก่อนน้องเมย์
อ่าเมย์อ่า
อ่าน้องเมย์
แบดมินตัน
อ่าครับแล้วก็น้องเทนนิส
อืม อืม
แต่ว่าเล่นเทควันโด
อ่าฮะ
อ่านะครับแล้วก็น้องวิวที่เป็นแชมป์แบดมินตัน
คือเพื่อนๆครับ ทั้งขบวนการมาอยู่ที่นี่หมด พูดง่ายคือแชมป์โลกคือเกี่ยวกับเรื่องแบดมินตันนี่คือที่นี่แบบแทบจะ take care แบบ
เพราะเราทำ เพราะเราทำครบวงจรครับพี่
เอาจริงเอาจัง
แต่เราไม่ทำคนเดียวอ่าเราทำร่วมกับทางสมาคมเราทำร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วเรารวมทีมกัน
อืม อืม เพราะนี้ต้องต้องขอชมเชยเพราะว่าชื่นชมดีกว่าเพราะว่าคือเห็นมานานแล้วตั้งแต่น้องวิว
ครับ
ตั้งแต่คือเขาเขา take care ดูแลนักกีฬาเหมือนแบบเพื่อเพื่อเป็นมืออาชีพเหมือนเหมือนเมืองนอก
ส่วนใหญ่อะพอเวลาเราทำงานแบบศิลปินเดี่ยวอะพี่
อืม
มันก็มีข้อจำกัดมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ของผมเนี่ยผมทำร่วมกับสโมสรกับพี่คนนู้นกับองค์กรนี้มัน
ร้อยกว่าคน
มันก็เลยมันก็เลยทำให้มันมีพลังเพราะเราทำงานกันเป็นทีมเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
แต่วันนี้ต้องขอบคุณนะน้องชายคนหนึ่งที่รู้จักเขาตั้งแต่เขาเป็นเป็นเป็นอาจารย์ธรรมดา
ครับ
จนปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์แล้วปัจจุบันก็มาทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่
ครับ ครับ
อาจารย์อ้ำ
อาจารย์อ้ำ
เออเออไม่รู้หายไปไหนแล้วต้องขอบคุณ
นี่ ชชอบเหมือนกัน
เออพศ
ชอบมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกัน
มันบ้า
เจอกับผมนะแทนที่จะคุยเรื่องงานเรื่องการคุยเรื่องรถ
ไม่คุยเรื่อง
ไม่คุย เรื่องงานไม่คุยคือเรื่องรถอย่างเดียว
แล้วเป็นด็อกเตอร์นะไล่มันไปอยู่ที่อื่นไป <laughs> ไปอยู่โลก รักนะอ้ำคือรู้จักน้องเขาตั้งนานแล้วแล้วก็เขาเราก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาเนี่ยเกี่ยวเรื่องรถเพราะจริงๆบอกว่า
ครับ
นี่จะตัวพ่อเหมือนกันไงก็ ทำเรื่องยูโรแดกขับซุปเปอร์คาร์มาลุยแล้วอย่างที่บอกอ้ำเขาจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งอันนี้ต้องฝากเลยว่าเขาเป็นคนที่จริงจังมากเขาจะประสานนู่นนี่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเออซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็โชคดีที่คุณได้บุคลากรดีๆมาอยู่ในองค์กรแล้วผมก็เคยพาน้องๆคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เป็น
ครับ อ่าครับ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  ครับ
consult อยู่ในอีกบริษัทหนึ่งพาน้องๆมาสมัครเรียนปริญญาโทที่นี่ที่นี่เขาดูแล take care จนเด็กบอกว่าที่พี่ที่นี่อาจารย์น่ารักมากถ้าใครสนใจอันนี้ขอโฆษณานิดนึงนะไม่คิดตังค์
ครับ
ใครสนใจอยากจะเรียนคุณแค่ยกหูเข้ามาที่มหาลัย
ครับ
เบอร์ตามนี้ Facebook ตามนี้ก่อนที่จะไปขึ้นรถแล้วคุณดูแล้วกันว่าเขา take care คุณแบบไหนที่นี่มันอาจจะเหมือนแบบเหมือนบ้าน
Follow ไอ จี ผมก็ได้เออผมดูแลให้
เออเนี่ย นะครับคนนี้ก็ได้ follow ไอ จี นะครับอย่า follow ไปยืมตังค์นะ <laughs> นะครับ ไอ จี ตามนี้นะครับใน
ครับ
ไอ จี ตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปขับซุปเปอร์คาร์ห้าสิบล้านคือขอไปนั่งแล้วกันนะมีมีกาเฮ้ยแต่พี่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง
ครับ
เปิดประทุนให้พี่ด้วยนะในมหาลัยอายไหม อายแต่ต้องทำ
อายอาย
นานๆทีนะครับเดี๋ยวสักครู่เราไปลองดูว่ารถของรองดาฟเป็นยังไงนะครับว่าเจ๋งจริงไหมคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่
อาย ได้ได้ ครับ ครับ
ตอนออกมาเนี่ยคือว้าวกันทั่วโลกมากมีเสน่ห์มาก
อ่าใช่เอส
คันนี้คือเป็น
เอฟ เก้าสิบ ครับ
ซึ่งซึ่งที่เรียกฉีกฉีกฉีกทุกกฎ
ฉีกความเป็นของ Ferrari เหมือนกันนะอ่า
ใช่ฉีกทุกกฎของ Ferrari แล้วออกมานี่ทุกคนตกใจกันหมด
ครับ
แล้ว
ตกใจ
สิ่งที่แสบกว่านั้นคือมีสีเดียวกับ Lamborghini ด้วยสีเทาที่ Lamborghini ใช้ประจำ
อ่า
ออกมา Ferrari แบบ
ถูกถูก
ทำได้ ขอโทษนะแซวนิดนึงเสือกทำได้สวยกว่าอีกในเมืองไทยมีกี่คันตอนนี้
ที่ผมเห็นนะพี่น่าจะประมาณ สองถึงสาม คันนะที่ที่ผมเห็นนะ
อย่างนี้ก็ดูเยอะแล้วนะเพราะมันออกไม่กี่คันทั่วโลก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าดูเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเราไปลองนั่ง ซุปเปอร์คาร์ของลองดาฟหรือน้องดาฟดูนะครับว่าแรงจริงไหมนะครับขอบคุณดาฟครับเดี๋ยวเราไปลองครับครับครับ
ครับไปครับพี่ลุยครับ
พี่ถามนิดนึงทำไมข้างหน้าสติกเกอร์ลายนี้เดี๋ยวนี้คิดกันคืออะไร
อ๋อรุ่นรุ่นนี้มันเป็นลายนี้ครับพี่
ทั่วโลกเลย
ครับทั่วโลกครับมันเป็นลายนี้ครับ
เขาเรียกว่าลายอะไรหรือว่า
เป็นลายนี้ ผมจำชื่อจริงๆไม่ได้นะแต่เขาชอบแบบแซวกันว่าแบบลายแบบอุลตร้าแมนอะไรเงี้ยพี่
เออใช่ใช่เหมือนกับแมน
ใช่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะ เฉพาะรุ่นนี้
เขาบอกว่าโลโก้อันนี้ แผ่นละล้านจริงไหม
ไม่ถึงนะพี่แต่ option
เออเห็น option บางคนบอกว่าโลโก้ตัวเนี้ย
option เป็นหลักแสนอะ
หลักแสนใช่ไหมแค่โลโก้
หลักแสนหลักแสนครับแต่แต่ option แต่ว่า ถ้าไม่มีผมว่ามันก็แปลกๆไหมพี่เออผมก็เสียตังค์ทุกคันนะ
แปลกๆใช่ไหม <laughs> ก็ซื้อทุกคัน
ซื้อทุกคัน
อย่างนั้นขออนุญาตเปิดประทุนให้ดูหน่อยเออนะ
ซื้อทุกคัน ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดฝั่งนู้นนะครับ
เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะบางทีทำไมต้องเปิดเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นรถเปิดประทุนต่อหน้าต่อตาส่วนมากเราจะเห็นตอนเปิดแล้วแต่สิ่งที่มันคลาสสิกคือตอนเปิดนี่แหละเดี๋ยวคุณดูแล้วกันว่าการที่เอาหลังคาแข็งเนี่ยซ่อนลงไปเป็นไง นะครับท่านรองอาจจะเริ่มอ้วนนิดหนึ่งนะดูท่าน
<laughs> พี่ไม่เริ่มฮะผมว่า น่าจะระยะสุดท้ายแล้ว แล้วนะครับ
นี่ครับความเท่มันอยู่ตรงนี้ปึ๊บ นะครับกระจกข้างก็จะขึ้น นะครับ เดี๋ยวเรา ไปลองนั่งกันดูว่า
เรียบร้อยตามสั่งครับพี่
คันนี้ feel เป็นยังไง
ลุยเลยครับพี่คือแบบสตาร์ทแล้วครับพี่
นะครับ นะครับโอ้โหนี่คือ
แต่ว่าเป็นเป็นไฟฟ้า
พวงมาลัยนี่คือสุดๆแล้ว หน้าจอนี้เป็น แอล อี ดี หมดแล้ว
แอล อี ดี หมดแล้วครับพี่
อืม นะครับเบาะอย่างที่บอกเป็นคือตัวเบาะคาร์บอนตัวนี้เป็นเป็นไอ้นี่ป่ะเป็น
คุณครับ
เป็น option ป่ะ
option ครับ
ใช่ไหม
ต้องมีพี่มันต้องมีต้องมีต้องมี
ใช่ไหมหลังต้องเป็นคาร์บอน นั่งแล้วเป็นไงตึง
หลักล้านหลักล้านหลักล้านอันนี้หลักล้าน
หลังตึง นะครับตอนนี้เราอยู่ใน
อันนี้หลักล้าน
Ferrari นะครับนะครับ เอส เอฟ เก้าสิบ
ครับ
นะครับ ตรงนี้มีโฆษณา เอฟ วัน ไหมปกติจะมีโฆษณา เอฟ วัน ให้นิดนึงนะครับอ่า
ไม่ ไม่มีไหมพี่ใช่ไหม
ไม่มีนะครับ นี่คือพวงมาลัยของเฟอร์นะครับก็ คือบอกเลยนะฮะว่าถ้าคนไม่เคยขับเนี่ยสตาร์ทไม่ถูกฮะเริ่มต้น
เริ่มต้นงงนิดนึง
หนัง Alcantara นะครับคือนี่ก็คือน่าจะอันนี้น่าจะจะตรงโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็คือใช้ใช้เครื่องยนต์แล้วครับ
อืม
เสียงมาเสียงมา
รุ่นใหม่ๆนะครับก็เกียร์ก็จะประมาณนี้ครับคือคือให้งงเอาเองนะครับก็มาหางงเอาเอง ตัวนี้บอกเป็น low seat ป่ะ เตี้ยลงไปป่ะ
ใช่ครับเตี้ยลงครับพี่
ใช่ไหมครับเพราะว่าดาฟน่าจะสูงร้อยแปดสิบถึงป่ะ
ร้อยแปดสิบครับ
ใช่ไหมครับก็คือถ้าไม่ low seat นี่ก็จะแบบขนาดนี้ยังดูแต่มันก็จะเป็นหลุมลงไปนะ
ผมก็จะเอาตัวเองแบบ ขึ้นมาได้ยากมาก
ใช่ไหม
แล้วก็จะเอาตัวเองลงลงมาได้ยากมาก
แต่ตรงนี้ยังดีนะไม่มีคาน
สวัสดีครับ
บางยี่ห้อมีคาน
ใช่มีคานยิ่งยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลย
ทำไมนักศึกษารู้จักดาฟเยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพักเที่ยงใช่ไหม
หรือด้วยด้วยบุคลิกแบบนี้ป่ะทักทายน้องๆ
ผมผมว่าด้วยคอนเซปต์มหาลัยที่เราบอกว่าเราเป็นครอบครัวกรุงเทพธนบุรีไง
อืมอืม
แล้วมันไม่ใช่แบบเป็นแบบคำพูดแค่แบบหล่อๆว่าแบบเอ้ยเราแบบครอบครัวกรุงเทพธนบุรีนะแต่เราเราทำกันจริงๆแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขเพราะว่า
อืม ทำจริง อืม
คุณแม่ผมเป็นครูอ่ะ
คุณแม่ชื่ออาจารย์เดี๋ยวนะ
เป็นครู ศาสตราจารย์ดรบังออน
อาจารย์บางออนเออเคยเจอคุณแม่งานนานและนานเลยคือคุณแม่น่ารักมากใจดีมากอืม
เป็นจาธิกุลใช่ครับ ครับครับครับ ครับ เราไปทางนู้นนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวผมขับพี่ไปชมสนามกีฬาดีกว่าเพราะที่นี่เขา
อ่าได้ได้
เอ่อ มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา สวัสดีจ้า
นักศึกษาทักทายตลอด แสดงว่าลองใจดีด้วย ตัวนี้มีลิฟต์ด้วยใช่ไหมฮะ
มีลิฟต์ครับจำเป็นนะพี่เพราะว่าข้างหน้าคันนี้
เตี้ยมาก
ไม่ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองเปล่านะ มันเตี้ยแล้วมันมันยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีลิฟต์ผมว่าผมว่าไปไม่รอดแน่ๆ
ต้องมีเพราะอะไรว่าถ้าชนไปนิดนึงเนี่ยโอ้โหมันคุยกันหลักล้าน
จริงจริงครับพี่
ข้างหน้านี่แบบ
แต่ Speciale ไม่มีนะ
Speciale ไม่มีเหรอ
Speciale ไม่มีเพราะเขาบอกว่า ไม่ควรใส่เพราะไม่ควรใส่เพราะเป็น lightweight
โอ้ใจร้าย
เอ
มันเพิ่มเพิ่มถุงลมไปอีกนิดนึง
อไม่ควรใส่ ไม่ควรใส่เพราะเป็น lightweight
แต่ เค ดับเบิลยู เขาทำให้นะเจ้า แต่ก็ไม่ได้กระด้างนะ
ไม่ได้กระด้างครับ Speciale จะจะดุดันกว่าถ้าถ้าเทียบกันนะครับ
อ่าเพราะตัว lightweight ก็คือเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกอะไรทำมาเพื่อคนที่แบบต้องการความพิเศษจริงๆเดี๋ยวนี้ซุปเปอร์คาร์เมื่อก่อนจะดูดิบๆเถื่อนๆเดี๋ยวนี้พี่ว่าซุปเปอร์คาร์ดูหล่อนะ
ใช่ ใช่ครับ และขับง่ายขึ้น
ใช่ไหมดูแบบดูหล่อดูแบบดูแบบเขาเรียกอะไร ไม่โหดร้าย แล้วระหว่างขับเนี่ย
ไม่โหดร้ายใช้ง่ายขึ้น
ปิดปิดฝาได้ไหมระหว่างขับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ปิดหลังคาได้ไหม เราคงไม่ถามว่ากี่กิโลลิตรดาบคงไม่รู้
แต่ผมคงไม่รู้จริงๆพี่
<laughs> เพราะว่าเราก็นานๆทีขับกว่าจะหมดถัง
พี่ พี่ พี่คำนวณถูกมากเลย
นะเพราะว่าจริงๆมีคนมาถามพี่ตลอดเหมือนกันว่าน้ำมันกินบอกว่าคือเอาตรงๆถ้ามันคงไม่รู้หรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขับขนาดนั้น
ไม่รู้หรอกใช่ครับใช่ครับ
หุ้ยเดี๋ยวนี้มี จี พี เอส ให้ด้วยใช่ไหม
มี จี พี เอส ให้ด้วยครับพี่
อ่ามี จี พี เอส นะครับ
เหมือนแบบคันนี้ก็ เอ่อผมก็ได้มาอยู่กับผมประมาณสองปี
อือหือ
นะครับก็พันโล
ใจร้าย
<laughs> สองปีพันโล
ก็เพิ่ง service ไปครั้งเดียว ห้าพัน โลแรก
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวใช่ครับ
ใช่ไหม ห้าพัน โลแรกหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลยทำไมมีคนเขาบอกว่าที่มอกรุงเทพธนเนี่ยเด็กๆชอบเรื่องรถเยอะมาก
จริงเหรอพี่
เออมีงานรถด้วยมีงานรถแต่งด้วย
เออ อ่ะใช่ใช่ใช่มีงานรถด้วยเพราะอาจจะเป็นว่าแบบ
เออ
เรา ส่งเสริมทุกความฝันด้วยอย่าไปคิดว่าแบบเอ้ย
อืม
ชอบมอเตอร์สปอร์ตคือแม่งต้องเป็นรถซิ่งนะอะไรนะผม
อืมอืมอืม
ผมว่าคนไทยอ่ะมันมีความเชี่ยวชาญแล้วคนไทยอ่ะ ผมว่าทำสำนักแต่งรถได้นะ อ่าสำนักแต่งแบบเจ๋งๆผมว่าผมว่าผมว่าคนไทยไปได้
จริงๆเราสู้ได้เราสู้ได้เออเราสู้ได้อืมอืม
ใช่เราสู้ได้พี่เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยเราก็เลยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเรื่องนี้ด้วย
อืม
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในมอกรุงเทพธนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าบรรยากาศคือตกใจเข้ามาใหญ่มากแล้วก็ลึกมากนะครับก็มีครบหมดทุกอย่างมีธนาคารมีมีทุกเกือบจะทุกอย่างนะ
วันนี้พอดีทางเอ่อตำรวจเขามาสอบสัมภาษณ์ที่นี่ครับพี่
อืม
คนที่สอบติด ตำรวจนครบาลนะ
อ๋อก็คือให้ความร่วมมือด้วยกับทางหน่วยงานราชการ
ก็ทำโครงการทำโครงการร่วมกันเพราะว่าเราเราจะเป็นมหาลัยของสังคมมหาลัยของชุมชนเพราะนั้นเราก็เลยมีโครงการหลายโครงการที่เราทำร่วมกัน
อืม